ก็ขอทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่า พระเครื่อง นะครับของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีอะไรที่เล่นกันบ้างนะครับอันนี้วันนี้ได้พระย่อยๆมานะฮะ ก็จะมา ให้ชม เป็นบางส่วนนะครับในส่วนของพระเครื่อง ที่เขาเล่นหากัน นะครับ วันนี้ก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะครับ ให้ดูชิ้นแรกนะฮะชิ้นแรกนี่ก็คือเหรียญหลวงพ่อธรรมสรคงนะฮะ หรือว่าเป็นเหรียญ ของอาจารย์นะฮะพระอาจารย์ของหลวงพ่อทิพย์ธรรมนิยโกนะฮะแล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อตะ แห่ง วัดบ้านใหม่สามแวงห้วยลาดด้วยนะฮะ เหรียญนี้เนี่ย สร้าง และปลุกเสกโดยหลวงพ่อทิพย์ธรรมนิยโกนะฮะจะเขียนไว้ที่ด้านหลังนะฮะ แต่ว่าเผอิญเหรียญนี้เนี่ย ผมซื้อได้ไม่แพงนะฮะ คนขายก็ขายในราคาทองแดงนะฮะแต่ว่าผมซื้อได้เป็นเนื้อเงินนะฮะ เนื้อเงินมันกลับดำนะฮะก็เลยทำให้ดูยากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เงินกับดำก็มีนะฮะเราอย่ามองว่า เงินเนี่ยจะต้องสีขาวอย่างเดียวครับบางทีผ่านอายุมา50ปี40ปีเนี่ยมันโดนลมโดนอะไรมันก็ดำ ในเรื่องของราคานั้นยังไม่แรงนะฮะยังไม่แรง ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะเล่นหากันหลักร้อยปลายถึงหลักพันต้นๆนะฮะสำหรับเหรียญของหลวงพ่อธรรมสรคงนะฮะ อันนี้ก็ถือว่า นานๆได้เจอทีหนึ่งนะฮะ องค์ต่อมานะครับก็คือหลวง พ่อชุ่ม วชิรญาโนนะครับหรือว่าหลวงพ่อชุ่มวัดกุดโพง เป็นรูปหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับหลวงพ่อชุ่มเนี่ยท่านเป็น หลานนะครับเป็นหลานของหลวงปู่สุขธรรมโชโตนะครับ รูปหล่อองค์นี้ก็คือ รูปหล่อรุ่นแรกแล้วก็เป็นเนื้อสำริดนะฮะเนื้อสำริด รูปหล่อของท่านทุกองค์เนี่ยโดยส่วนมากมักนิยมต่อโคดที่สังกตินะฮะนี่ ที่สังกตินะฮะจะต่อโคด เป็นใบโพธิ์ด้านในใบโพธิ์จะเขียนคำว่าชุ่มนะครับ องค์นี้ก็ ถือว่า เป็นพระที่สวยนะครับมีคราบเบ้านะฮะขาวๆเนี่ยติดอยู่ตามองค์พระนะฮะ แล้วก็ด้านฐานนี่จะอุดพวก มวลสารนะครับจะเป็น ในส่วนของชั้นหมากใน จะอุด ว่านต่างๆนะฮะที่หลวงปู่ท่านได้ทำ หลวงปู่ชุ่มเนี่ย ท่านสร้างวัตถุมงคลเนี่ยรูปหล่อรุ่นเดียวของท่านนะฮะ วัตถุมงคลของท่านเนี่ย จะเรียกได้ว่าแทบจะมีรุ่นเดียวเลยนะฮะ หลายคนหลายท่านอาจจะ เข้าใจผิดว่าเป็นรูปหล่อของหลวงปู่ศุขนะฮะแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นหลานของหลวงปู่ศุขนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเริ่ม มีราคาแล้วก็เริ่มมีกระแสขึ้นมานะครับเพราะว่า รูปหล่อของท่านแต่ละองค์นั้นถือว่าสร้างน้อยนะฮะสร้างน้อยอย่างละ หลักร้อยองค์ หลักร้อยหลัก200องค์หลัก10องค์ก็มีนะ มีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อสำริดเนื้อขันลงหิน นะครับเนื้อมวลสารอย่างดีนะฮะ ก็ องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะฮะราคาสนนราคากันเล่นหากันก็ประมาณหลักพันต้นๆนะฮะ 1,000 2,000 3,000ไม่เกินนี้นะฮะสำหรับเนื้อสำริดนะฮะ ส่วนถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อทองคำก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับผมสำหรับรูปหล่อของหลวงพ่อชุ่ม เรามาดูรายการต่อมานะครับรายการต่อมาก็คือ รูปหล่อเนื้อเงินนะครับรูปหล่อเนื้อเงินของ หลวงปู่มั่ง พุทธสโลนะฮะ รูปหล่อเนื้อเงินรุ่นนี้นะครับ เขาบอกว่าสร้าง 99 องค์เท่านั้นนะครับ ด้าน ใต้ฐานนั้นจะอุดเทียนชัยนะฮะอุดเทียนชัยแล้วก็จีวรแล้วก็เกศาของท่านนะฮะ ถือว่าหายากนะครับไม่ค่อยที่จะได้พบเจอให้เห็นมากนักนะครับสำหรับรูปหล่อ รุ่น 96 ปีนะครับของหลวงพ่อมั่ง พุทธสโลนะครับ เขาว่ากันว่ารูปหล่อรุ่นนี้เนี่ย สร้างตอนหลวงปู่ อายุ 95 นะครับ แต่ว่าเขาเตรียมพิธีจะฉลองอายุ 96 ปีของหลวงปู่มั่งนะครับ จึงได้สร้างก่อนเป็นปีนะฮะ ถือว่าก็มีความสวยนะฮะมีความสวยแล้วก็ สร้างน้อยนะฮะ สนนราคานะครับถ้าเป็นเมื่อก่อน ย้อนไปสัก 4-5 ปีที่แล้วยังไม่มีโควิดนะฮะก็จะเล่นกันที่หลักพัน ปลายๆนะครับหลักพันปลายๆ6 7 8 พันบาทถึงหมื่นนะฮะ สำหรับรูปหล่อรุ่นนี้นะฮะรูปหล่อหลวงปู่มั่งรุ่น 96 ปี อ๋อรูปหล่อหลวงปู่มั่งรุ่น มหาเศรษฐีนะครับรุ่นมหาเศรษฐี ขออภัยครับรูปหล่อหลวงปู่มั่งรุ่นมหาเศรษฐีนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อเงินนะฮะ ส่วนรายการต่อมานะครับรายการต่อมาเนี่ยเป็นเหรียญพระอธิการพรหมสาลีนะฮะ พระอธิการพรหมสาลีอันนี้เป็นรุ่น2นะครับ รุ่น2ถ้ารุ่นแรกเนี่ย คำว่า พระ จะไม่มีสระอานะครับจะเป็นพร เขาเรียกว่าบล็อกสระอาขาดนะถ้าเขียนว่าพรอธิการพรหมสาลีนะอันนั้นเป็นรุ่นแรกนะฮะ รุ่นแรกนั้นก็จะสร้างในปี 2514 นะครับก็จะมี ราคาพอสมควรนะฮะถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกก็ เล่นหากันที่หลักพันต้นๆนะครับ 2-3,000 บาทนะถ้าเป็นเหรียญรุ่น2แบบนี้นะฮะก็จะเล่นกันหลักร้อยต้นๆนะฮะ 200-300 บาทนะครับอันนี้เป็นรุ่น2นะฮะด้านหลังก็เป็นยัน9ยอดนะครับ ปัจจุบันนี้เหรียญหลวงพ่อพรหมยังไม่มีของเก๊นะครับ ก็ถือว่ายังเล่นหาได้ด้วยความสบายใจนะครับเป็นเหรียญเนื้ออาราบาก้านะฮะ ชุบนิกเกิล นะครับ เรามาดูรายการต่อมานะฮะ รายการต่อมาเป็นเหรียญเนื้อเงินนะฮะของหลวงพ่อพายโสธโรนะฮะหรือว่าพระครูภาวนาพิมล เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับใน งานสร้างโรงเรียนบ้านสโหนนะฮะรุ่นพิเศษสร้างโรงเรียนบ้านหนองสโหนตำบลบ้านยาง ตำบลบ้านยางอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะฮะ ก็จะ เขียนชื่อหลวงพ่อพานะครับ ก็เป็นยันของท่านอยู่ด้านหลังเป็นเหรียญใหญ่นะฮะ สร้างในปี 2517 นะครับ ปี 2517 ปัจจุบันนี้ก็เล่นกันอยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับหลักพันต้นๆถ้าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะรุ่นนี้มีเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะแล้วก็เนื้อทองแดง นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่น่าเก็บแล้วก็เป็น เกจิคณาจารย์ที่เรียกได้ว่า โดดเด่นในเรื่องของ สายคงกระพันชาตรีเนี่ยหลวงพ่อพาวัดบ้านยางเนี่ยต้องเป็นหนึ่งในเกจิต้นๆของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินสภาพสวยนะครับ เรามาดูรายการต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นชุด รูปหล่อหลวงปู่เหลืองนะครับองค์ซ้ายมือนี้เป็นรูปหล่อรุ่น2นะครับ รูปหล่อรุ่น2ส่วนองค์อยู่ในกล่องนี้จะเป็นรูปหล่อ ฉลองอายุ84 ปีนะฮะ84 ปี ด้านล่างนี่ต่อโค้ดตัวเลขแล้วก็ต่อโค้ดลอลิงฮะอุดกิ่งฝาทองแดง ถือว่า ทำได้สวยสดงดงามนะครับปัจจุบันนี้เล่นหากันที่หลักร้อยนะฮะหลักร้อย กลางๆนะฮะถึงหลักร้อยปลายนะฮะตามความสวย ส่วนรูปหล่อรุ่น2หลวงปู่เหลืองก็เล่นกันที่หลักพันต้นๆนะครับ หลักพันต้นๆรูปหล่อรุ่น2ของหลวงปู่เหลืองนั้นจะมีความละไม้คล้ายคลึงกับรุ่นแรกนะฮะแต่ว่าเราจะมีวิธีสังเกตคือ รูปหล่อรุ่น2นั้นเขาจะเป็นเนื้อ ผิวมันปูนะครับจะไม่ออกรมดำนะฮะ อันนี้คือการแยกชัดเจนนะฮะถ้าเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่เหลืองนั้นจะมีเนื้อที่ เป็นเนื้อรมดำนะฮะทุกองค์นะฮะถ้าเป็นรุ่นแรก เนื้อจะไม่ออกแดงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็รูปหล่อรุ่น2นั้นจะมีความผอมบางกว่ารุ่นแรกเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังคงความคมชัดนะฮะ ยังคงความคมชัดแล้วก็เก็บรายละเอียด ในส่วนของตัวหนังสือเนี่ยพระชินวงศาจารย์ด้านหน้านะด้านหลังก็เป็นวัดกระดึงทองบุรีรัมย์เนี่ยเขียนตัวหนังสือเหมือนกันนะครับ รุ่นแรกออกปี28นะฮะอันนี้รุ่น2ออกปี29นะสนนราคา เล่นหากันอยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับผมก็ถือว่า หลวงปู่เหลืองนั้นท่านก็เป็น เกจิคณาจารย์ที่ มีชื่อเสียงนะฮะในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย พระเครื่องวัตถุมงคลของท่านก็ถือว่ามีราคามี ผู้ที่ให้ความสนใจมากขึ้นนะครับ รายการต่อมานะครับเรามาดูเหรียญรุ่นแรกนะฮะหลวงพ่อสุวรรณ อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะฮะ เหรียญของท่านเนี่ย ถือว่าเนื้อเงินเนี่ยหายากนะครับเนื้อเงินไม่ค่อยที่จะมีนะฮะแต่ว่าท่านก็ ยังไม่ค่อยที่จะมีผู้คนรู้จักมากนักนะครับแต่ท่านก็เป็นเกจิ อีกท่านหนึ่งนะฮะของอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ราคายังไม่แรงนะฮะเหรียญของท่านนี้เล่นกันอยู่ที่หลักร้อยปลายนะฮะถึงหลักพันต้นๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อสุวรรณนะครับเหรียญนี้ก็ถือว่ายังเก็บไว้ในสภาพสวยนะฮะ ด้านหลังก็เป็นยันคว่ำนะยันคล้ายๆหลวงพ่อพวงวัดโคกตะสิงห์นะฮะ หลวงพ่อสุวรรณวัด บ้านไร่อัฐธรรมอำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นเหรียญหยดน้ำรุ่นแรก นะฮะ จากการที่พบเจอมาเนี่ยนะฮะมีเนื้อผงครับเนื้อผง เนื้อเงินนะฮะไม่แน่ใจว่าเนื้อทองคำมีด้วยหรือเปล่านะฮะ ถ้ามีก็อาจจะเล่นตามความนิยมนะฮะแต่ในปัจจุบันนี้เหรียญหลวงพ่อสุวรรณ คาดว่าน่าจะไม่มีของเลียนแบบแน่นอนนะฮะ ก็ถือว่าวันนี้ได้ มาให้ทุกท่านนั้นได้ รับชม พอเป็นสังเขปนะครับว่า ได้พระอะไรมาบ้าง นะครับผมก็ ท่านใดที่สนใจนะฮะ อยากจะ ปล่อยเช่าบูชานะครับวัตถุมงคลพระเครื่องก็ให้ search นะฮะ search ชื่อในช่อง Facebook นะครับตามชื่อช่อง YouTube เลยนะครับศรีธนญชัย168 Channel นะ ไปพิมพ์หานะฮะชื่อ Facebook กับชื่อ YouTube จะตรงกันนะครับแล้วก็ inbox ส่งรูปภาพส่งรายละเอียดส่งราคาไปนะครับ ถ้าเจอองค์ไหน ถูกใจก็จะ มีราคาให้นะครับผมวันนี้ก็ขอฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับถ้าโอกาสหน้า มีพระเครื่องมีวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมา ลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ